วันนี้เราอาวรณ์จำจรจาก ต้องห่างลาร้างไกล วันที่เราเคยรวมเคยร่วมใจ พร้อมกันไปสนุกสนาน ทุกวันดูเนิ่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันลาวพินชัยกินีนะคะ เป็นอสมของหมู่หนึ่งเป็นตัวแทนของหมู่หนึ่งค่ะ จะคือจะมากล่าวงานมุทิตาของผอ.ช่อชบาสังสีเมฆค่ะ ตั้งแต่ ที่เป็นคุณหมอมาลงครั้งแรกในเป็นเมื่อก่อนเป็นอนามัยอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นรพสตเหมือนปัจจุบัน ลงมาครั้งแรกจนถึงเกษียณก็เกษียณที่รพสตหินตั้งเหมือนเดิมค่ะ งานราชการก่อนทำงานของคุณหมอประทับใจมากค่ะ คือ คุณหมอเนี่ยดูแล ทุกคนให้เหมือนครอบครัวของตัวเองเลย ไม่เลือกชนชั้นวรรณะดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพชุมชนตั้งแต่ยังไม่เกิดจนถึงมรณา คนไหนไม่มาตามนัดก็คุณหมอก็ให้อสมเนี่ยติดตาม ถ้าไม่มาจริงๆก็ส่งทีมงานลงจุด ลงตามถึงบ้านเลย ถ้าทุกคนทำตามคุณหมอแนะนำชีวิตกัน ชีวิตของทุกคนจะ มีสุขภาพที่ดี งานเลี้ยงเนี่ย มันย่อมมีวันเลิกลาแต่ เราก็จะจดจำวันที่ดีๆของคุณหมอ ประทับใจมากในงานการทำงานที่ร่วมกันมานะคะ สุดท้ายนะคะ ขอให้คุณหมอดูแลสุขภาพตัวเองอย่าห่วงแต่ สุขภาพคนอื่น ดูแลครอบครัวให้ดีเพราะ หนูเป็นลูกน้องก็จะคิดถึงผอ.เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะและคิดถึงจะพาจะพากันไปหา ถ้าคิดถึงก็มาเยี่ยมลูกน้องได้เหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมพรจันดีนะคะ เป็นตัวแทนของอสมบ้านหมู่สองค่ะ ดิฉันเป็นประธานอสมบ้านหมู่สองก็เป็นตัวแทนที่มาเว้ากล่าวถึงอันผอ.แจ้วผอ.แจ้วนะคะ เอกเทียนเนาะผอ.แจ้วเพิ่นก็มีความดีความงามหลายๆอย่างค่ะ แม้กระทั่งว่าการทำงานก็เสียสละเวลา เพิ่นอีกขึ้นมาเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าๆนะคะ มาเฮ็ดงานก่อน ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้ามืดเลย อีขึ้นมาเฮ็ดงานเฮ็ดทุกอย่างค่ะ บ่มีหมอผู้ใดอีเฮ็ดงานได้คือคุณผอ.แจ้วนะคะ แล้วก็เรื่อง การที่เสื้อผ้าก็ซื้อให้อสมสุดยอดเลยค่ะบ่มีรพสตใดที่ว่า อีซื้อเสื้อให้อสมเฮานะคะ ก็เป็นการที่ว่า น้ำใจเพิ่นนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ เสื้อตั้งหลายโตเนาะค่ะเนาะหลายปีเพิ่นซื้อให้ โดยการที่ว่าใช้เงินส่วนตัวของเพิ่นเองนะคะ และการทำงานการทำงานก็คือการค่ะ คือการเฮ็ดงานก็คือบอกสอนกัน แบบให้เข้าใจ การทำงานการลงพื้นที่ ก็เป็นแบบ ให้เป็นแบบเฮ็ดงานแบบคือเป็นระบบคือพี่น้อง เว้าบอกกล่าวกันนะคะ ก็ เรื่องงานเรื่อง เบาหวานความดันซะนี่นะคะ เราก็ เหตุให้พื้นที่ของเรานี้มีผู้ป่วยลดลงได้นะคะ ก็เพิ่นมีการติดตาม เฮ็ดหยังให้มันแบบอสมเราก็ประทับใจค่ะ แล้วก็อีบ่ลืมค่ะ อีบ่ลืมคุณหมอแจ้วผอ.แจ้วเรา จั่งใดก็คันถ้าไปไปแล้วก็ไปอยู่บ้านกับครอบกับครัวก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ถ้าคิดฮอดก็มาแวะมาหาแด่ค่ะ มาหาอสมทาง อันบ้านหินตั้งแด่ค่ะ ทางตำบลจอมศรีคันทางที่ไปก็อีไปแวะไปหาไปกินข้าวซุมกัน ก็คิดฮอดกันก็มาแวะมาหากันเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผอ.แจ้วท่านผอ.ช่อชบานะคะ มีความสุขกับครอบครัวมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเบญจรัตน์ ดวงศรี อสมบ้านตั้งหมู่ที่สาม ก็เป็นตัวแทนกล่าวคำดีงาม ของท่านผอ.ช่อชบาสังสีเมฆนะคะ ในวัน งานเกษียณราชการ งานทุกอย่างที่ได้รับนะคะ มีอัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก็มีอันประทับใจหลายเรื่อง มีมากมายทั้งเรื่อง สุขเรื่องทุกข์ที่เราได้ร่วมทำกันมานะคะ ซึ่ง มีแต่ที่น่าจดจำแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องงานสาธารณสุขทุกด้านนะคะ เป็นการสอนงานที่ดีงาม เป็นการบอกงานต่ออสมทุกคนได้ดี แล้วก็น่าประทับใจทุกเรื่องเลยค่ะ และงานทุกอย่างที่ ทำ ด้วยกันมาก็ประสบผลสำเร็จได้ดีมากๆเลยค่ะอสมทุกคนนะคะ ก็ขอให้ผอ.ช่อชบาสังสีเมฆนะคะ ของเรามีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงอสมทุกคนจะไม่ทอดทิ้งท่านค่ะอสมทุกคน จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่านเหมือนอย่างที่เคยทำมา ตลอดไป นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านผอ.ช่อชบาสังสีเมฆจะจากรพสตเราไป เพื่อ ทำภารกิจอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็ยังรักนะคะ แล้วก็คิดถึงท่านตลอดไป ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดี ดิฉันนางทองใสศรีมงคลค่ะ เป็นประธานของหมู่สี่นะคะ ก็ มากล่าวความรู้สึก นะคะ รู้สึกการที่ คุณหมอแจ๋วได้เกษียณอายุ ก็หกสิบปีเนาะ แกก็ได้ ท่านก็ได้ เป็นนั่น หมอมาตั้งหลายปีเนาะค่ะ ก็ว่า ความรู้ของคุณหมอแก้วเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ที่มา คลุกคลีกับอสมมาตลอด อสมทุกคนก็ มีความผูกพันกับเรา มาตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าการงาน ของอสมทุกอย่างทุก สิ่งทุกอันมาจากความ รู้ความรู้ของหมอแก้วทุกอย่างที่เราบอกสอนอสมแนะนำเรื่องการงานทุกอย่างอสมก็ รับความรู้จากเราไป ปฏิบัติงาน นะคะ ในพื้นที่ของตำบลจอมศรีคุณหมอแก้วรู้ เบิดทุกอย่างรู้เบิดทุกหมู่บ้าน ว่า คนป่วยอยู่หม่องใด อยู่บ้านเลขที่ใด นามสกุลหยังชื่อหยังนามสกุลหยังเรารู้เบิด รายละเอียดทุกอย่างค่ะหมอแก้วเรารู้ทุกอย่าง ก็เลยอยาก ให้อสมทุกคนเนี่ย จำที่ระลึกคำที่หมอแก้วบอกเฮาแนะนำเฮา ให้เอาไปปฏิบัติ งานแบบเรา อยากให้เป็นนิสัยแบบเรานิสัยดีมากค่ะหมอแก้วพูดคุยกับอสมแนะนำอสมดีมากค่ะ เพราะฉะนั้น ก็มีการเสียดาย และใจหายมากที่สุดค่ะที่หมอแก้วเกษียณเนาะค่ะบ่อยากให้มีวันนี้บ่อยากให้ถึงวันนี้เลย นะคะ ก็อยากให้อสอสมทุกคนระลึกถึงเราตลอดก็ก็มันก็ดึงจองไว้บ่ได้เนาะค่ะก็เกษียณมันก็มีอายุเกษียณเนาะค่ะ เพราะว่า หน้าที่อิหยังมันก็เกษียณอยู่ เฮาก็จำเป็นก็ต้อง ปล่อยวางเนาะค่ะ ถึงในใจก็บ่อยากให้ไปเด็ดขาดเนาะค่ะก็ เฮ็ดจั่งใดก็หน้าที่ก็คือหน้าที่เบิดวาระก็คือเบิดวาระเนาะค่ะ ต่อไปก็ขอให้หมอแก้วถ้าเกษียณไปแล้วก็ขอให้ไปอยู่นำครอบครัวอยู่มีความสุขความเจริญ แล้วก็พักผ่อนให้มากๆทำได้ทุกอย่างนะคะหมอแก้วบอกที่เราก็จำไว้ตลอด เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องห่วงนะคะให้น้าแก้วไปพักผ่อน ให้ ให้อยู่กับครอบครัวบ่ต้องไปกังวลอิหยังนะคะ ทางนี้ก็สิ เวลาอสมไปทางนั้นก็สิไปแวะเยี่ยมหมอแก้วตลอดนะคะคันหมอแก้วมาก็ให้มาแวะเยี่ยมมาทักทายกันเนาะค่ะ ให้ไปมาหาสู่ตลอดระลึกในใจไว้เสมอค่ะว่า คุณหมอแก้วนี่ก็คือ หมอในใจในชีวิตของอสมมีหมอแก้วเท่านั้นค่ะที่บอกแนะนำเรา ความการงานเรา ในสมองเราจำได้แต่หมอแก้วอยู่บ้านอื่น ตำบลอื่นแล้วมาอยู่ตำบลจอมศรีเราจำได้เบิดบ้านเลขที่ผู้ใดผู้ใดเป็นป่วยจั่งใดเรารู้เบิดอสมทุกคนต้องจำนะคะจำคือหมอแก้ว ตลอดเลยค่ะจำไว้ให้ดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า ต้น ใหญ่ ดิฉันชื่อนางสุวัฒน์กันมาเป็นอสมหมู่ห้าเป็นตัวแทนของอสมหมู่ห้ามีอยู่อสมมีอยู่เป็นคน ทำงานด้วยกัน กับผอเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เวลาออกทำงาน ก็แนะนำว่าไปทำอะไรมีอะไรบ้าง จะบอกอสมด้วยดี ไปไหนก็เคียงบ่าเคียงไหล่กัน แล้วก็ไปอยู่เวรถ้าทำอะไรไม่เป็นก็แนะนำ ทำทุกอย่าง ตั้งแต่ ทำรายงานทำ ตรวจลูกน้ำทำอะไรก็ ผอสอน ให้อสมทุกคนทำได้ ออกไป
แล้วก็อ้อมอ้อมบ้านไปดู
ออกบ้านไป ออกบ้านไปทำส้วมแต่ก่อนแต่ก่อนนะ บ้านเมืองเราไม่มีส้วมไม่มีส้วมอยู่บ้านทุกคนต้องไปขุดต้องไปทำไปช่วยทุกหลังทุกหลัง ทุกหลัง เออบ้านถึงตั้งบ้าน
ตั้งแต่หมู่บ้านอ่ะ
แล้ววันนี้เออแล้วก็ ไปเรื่อยๆจนเท้าเดี๋ยวนี้แกนะ
เจ็บอยู่จากที่ปี
ขอให้งานเกษียณของอสม มีความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้ มีแต่ โชคดีทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรก็ขอให้เฮงเฮงเฮง มีอายุวันนะสุขภละสาธุ
สวัสดีค่ะดิฉัน นางทัศนีตาหุ้มจ้าเป็นอสมบ้านหมู่หก วันนี้มันเป็นตัวเองก็คืออสมบ้านหมู่หก อืม เยี่ยม ผอเกษียณแล้วก็บ่อยากให้ผอนั้น จากไปเลยอยากให้อยู่นานๆเพราะว่าเป็นในบ้านที่ตั้ง ตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยก็เฮียนเลย เป็นอสมมา ตั้งแต่หศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่บ่รู้จักหยังกะเขาออกกับบอกแนะนำให้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ ที่กัน พอออกก็ดี บ่เอาบ่ว่า มีหยังก็บอก แล้วก็ พอออกก็เก่ง ตำบลจอมศรีนี่แปดหมู่บ้านพอออกแล้วรับตากับบ้านเล็กนี้ ผู้ใดผู้ใดเราฮู้เบิด เราสิบางคนนี้เออรู้ผู้นั้นผู้นี้เราจะรู้เบิดค่ะเรา แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญจ้า แล้วก็อสมบ้านหมู่ก็ฮักค่ะ ฮักเขาออกให้แค่เนี้ย ฮักแค่เนี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนสพรทิพย์ศรีคำ ตัวแทนอสมบ้านนาศรีหมู่ที่เจ็ดนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผอแจ๋วสำหรับทุกความทุ่มเท ความรู้และประสบการณ์ที่ท่านผอ ได้มอบให้กับอสมของเรามาโดยตลอด พวกเราอสมตำบลจอมศรีจะคิดถึงเรื่องราวดีๆ และเสียงหัวเราะของท่านผอ ในวันที่ทำงานร่วมกัน และความทรงจำที่ดีเสมอมา ก็ขอให้ท่านผอ ในการเกษียณอายุของท่านผอนี้เต็มไปด้วยการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ และการใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางกัญญาคำศรี ประธานอสมบ้านจอมศรีหมู่ที่แปด ดิฉัน จะขอเป็นตัวแทนของอสมบ้านจอมศรีหมู่ที่แปด มา มากล่าว คำขอบคุณท่านผอรพสตบ้านหินตั้ง ท่านช่อชบาสังสีเมฆงานกับท่าน เป็นระยะเวลา สามสิบ กว่าปี ตั้งแต่ดิฉันก้าวเข้ามาเป็นอสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดิฉันก็เจอท่านอยู่ใน รพสตนี้แล้ว รู้สึก ท่าน รู้สึกความในใจกับท่าน รู้สึกว่าผูกพันกับท่าน ท่านเป็นคนอัธยาศัยดี ชี้แนะ การการบริการการรักษาสุขภาพ ร่วมงานกับท่านลงพื้นที่ ไม่ว่าจะ มีโรคร้ายอะไรในหมู่บ้าน เราก็ลงพื้นที่ร่วมกันมาตลอด ในใจ ก็ไม่อยากจะให้ท่าน เกษียณ ซึ่ง ดิฉัน เกษียณราชการแล้ว ดิฉันก็ขอให้ ท่านผอ.ช่อชบาสังสีเมฆ ใช้ เวลา กับการเกษียณอายุราชการของท่านอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูก อยู่กับพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขเหมือนกับดูแล ชาวบ้านในในตำบลจอมศรี ให้มีสุขภาพดี สุดท้าย จากใจอสมชาวตำบลจอมศรี ก็ขอให้ท่านมีความสุข กับครอบครัว มีอะไรก็ ทางอสมก็จะติดต่อประสานไปหา มีข้ออะไรที่จะจะหารือจะปรึกษาหารือ ก็จะโทรไปถามท่าน คิดถึงก็จะไปหา ถ้าท่านคิดถึงก็ มาหาอสมชาวตำบลจอมศรี ยินดี ต้อนรับท่าน ทั้งสอง ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ